ทำไมจีนใช้เครื่องบินลำนี้ในการส่งอาวุธให้กัมพูชาสู้ไทย และเพราะอะไรกัมพูชาถึงดีใจที่จีนเอาเครื่องบินลำนี้มาจอดที่กัมพูชามาฟังกันนะครับ โดยเป็นข่าวยืนยันนะครับทั้งในข่าวไทยและต่างประเทศจะเห็นได้เลยว่าทางจีนใช้เครื่องบินนะครับรุ่น Y-20 นะครับในการลำเลียงอาวุธและกระสุนจำนวนมากให้กับกัมพูชา จากการรายงานข่าวเนี่ยมีการลำเลียงมากถึงนะครับตู้คอนเทนเนอร์ 42 ตู้ กระสุนปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้องประมาณ 700 นัดนะครับ ซึ่งเป็นไปตามความเป็นจริงเนื่องจากเครื่องบินรุ่นนี้ตามสเปคเนี่ยสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึง 66,000 กิโลกรัมเลยนั่นเอง โดยเฉพาะในการฝึก Golden Dragon ระหว่างจีนและกัมพูชานะครับก่อนที่จะมีความขัดแย้งเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าตอนแรกนั้นทางไทยก็จับตาจีนนะครับเพราะคิดว่าจีนเนี่ยนะครับไปฝึกและทิ้งอาวุธไว้ให้และไม่ได้เติมให้เลย แต่หลังจากนั้นก็มีข่าวว่าช่วงมิถุนากรกฎาเนี่ยทางจีนก็ยังเติมให้นะครับโดยใช้เครื่องบินแบบที่กล่าวไปต้นคลิปนั่นเอง และไม่ได้เติมให้เพียงอย่างเดียวนะครับ จะเห็นได้เลยว่าทางการจีนเนี่ยได้สอนให้ทหารกัมพูชานะครับใช้ปืนใหญ่จรวดหลายลำกล้องนะครับอาวุธรุ่นใหม่ปืนครกของจีนเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าหลังจากการซ้อมรบ Golden Dragon ไม่นานเนี่ยก็เปิดศึกกับไทยเลย นี่แสดงเจตนาได้ชัดเจนว่าทางจีนนั้นมีเจตนาสนับสนุนกัมพูชาในการรุกรานไทยนะครับ ซึ่งกัมพูชาก็ดีใจที่เห็นเครื่องบินลำนั้นนะครับ เพราะหมายความว่ามหามิตรแท้ของไทยอย่างจีนเนี่ยนะครับกำลังส่งอาวุธให้กัมพูชาจำนวนมากนั่นเอง